เชลซีพบนิวคาสเซิล พรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เชลซีกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งในเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา กับการบุกไปถล่มพานาติไนกอสหนึ่งประตูต่อสี่ ขณะที่ในเกมลีกนัดล่าสุด พวกเขาบุกไปพ่ายลิเวอร์พูลอย่างหวุดหวิดสองประตูต่อหนึ่ง ฝั่งนิวคาสเซิลผลงานในช่วงหลังจัดว่าย่ำแย่ กับการไม่ชนะในลีกมาแล้ว สี่ นัดติดต่อกัน โดยเกมล่าสุดพวกเขาโดนไบรตันบุกมายัดเยียดความปราชัยถึงบ้าน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลงานห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกัน เชลซีชนะ สอง ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้ง และนิวคาสเซิลชนะ หนึ่ง ครั้ง ความพร้อมก่อนเกมของเชลซี ทีมของเอนโซ มาเลสกา ยังไม่มีชื่อของ โอมาลีเคลลี่มัน ที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของมาร์ค คูคูเรยาและเวสลีย์ โฟฟาน่าจะพ้นโทษแบนกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้ง ความพร้อมก่อนเกมของนิวคาสเซิล ทีมของเอ็ดดี้ ฮาวจะไม่สามารถเรียกใช้งานสเวน บอตมัน จามาล ลาเซล ลูอิส เมลี คีรัน ทริปเปียร์ และคาลัม วิลสัน ในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บ รูปเกมคาดว่า จะเป็นเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายพยายามครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ ขณะที่ทีมเยือนจะเน้นพักเกมแดนกลาง และหากมีโอกาสก็จะต่อบอลเข้าสู้ โดยเกมนี้น่าสนใจ ตรงที่จุดเด่นของทั้งสองทีม อย่างเกมแดนกลางที่จะได้ปะทะกันโดยตรง ฝั่งสิงห์บลูมีมอยเซส ไกเซโดที่ฟอร์มกำลังดีวันดีคืน ขณะที่สาลิกาดงมีสามสตาร์พันดุอย่าง โตนาลี่ กิมาไลส์ และโจลินตัน แม้เชลซีจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยในเกมนี้ แถมยังได้เล่นในบ้าน แต่การเจอทีมอย่างนิวคาสเซิลที่กำลังค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาในช่วงหลัง มันไม่ใช่งานง่ายๆ ดังนั้นเกมนี้คาดว่าน่าจะสนุกสูสี และจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปในที่สุด พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ